ครับสวัสดีครับ ผมกิติพลตังโยราชครับ อยู่ในกลุ่มสาระ สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม สำหรับพี่เองก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับ พวกเราชาว ชมพูฟ้าเหลืองนะครับสำหรับ ขอนแก่นวิทยานั้นก็เป็นโรงเรียนที่ มีบริบท ที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับมี วัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งพี่ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับให้ สานต่อ วัฒนธรรมองค์กรเหล่านี้นะครับ มีความรักความ เอ็นดูต่อกันช่วยเหลือพึ่งพากันตลอดไปนะขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณภาอริยาทำหน้าที่หัวหน้ากลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ พี่มาอยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ทั้งหมด ห้า ปีนะคะใน ห้า ปีที่มาอยู่ที่นี่ไม่มีวันไหนที่พี่ไม่มีความสุขค่ะเพราะว่า โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่มีความ รักและความสามัคคีมีความจริงใจต่อกันค่ะแล้วสิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องๆนะคะก็คือ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วทำทุกอย่างให้เต็มที่เพื่อโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกฤษณาการรังสรรค์จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนก็คือ เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ดิฉันนับตั้งแต่วันที่ย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้จนถึงปัจจุบันนี้ มีความสุขในการทำงาน สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆทุกคนก็คืออนาคตของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนอยู่ที่ความทุ่มเทความเสียสละในการทำงานของน้องๆทุกคนที่เป็นอยู่ในวัยหนุ่มสาวในวันนี้ ซึ่งจะเป็น พลังอันสำคัญที่จะทำให้โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนมีความเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงแบบนี้ตลอดไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญศิลป์แสนใจวุฒิค่ะ อยู่กลุ่มสาระการงานอาชีพ ความรู้สึกความประทับใจต่อโรงเรียนก็คือ ดิฉันบรรจุที่โรงเรียนนี้นะคะแล้วก็เห็นพัฒนาการของโรงเรียนหลายๆด้าน เห็นความก้าวหน้า แล้วก็ที่ผ่านมาผู้บริหารทุกท่านให้การสนับสนุน แล้วก็ พี่ๆน้องๆหรือรุ่นพี่อาวุโสทั้งหลายนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมากทำให้รู้สึกว่า มีความอบอุ่นมีความสุข แล้วก็ยินดีและภาคภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่มาจนถึงวาระเกษียณอายุ ข้อคิดที่อยากฝากไว้ก็คือขอให้ทุกคน ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถ เต็มใจเต็มกำลังนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณชดาชัชวาล คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดิฉันประทับใจนะคะที่ได้อยู่ในรั้วชมพูฟ้าเหลือง ประทับใจวัฒนธรรมองค์กรนะคะ เนื่องจากว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรนี้มาตั้งแต่ในวัยเยาว์ ซึ่งในสมัยที่เรียนอยู่ที่ขอนแก่นวิทยายนแห่งนี้นะคะ ได้ซึมซับวัฒนธรรมองค์กรหลาย ๆ อย่างนะคะ และปัจจุบันนะคะ ก็ได้ซึมซับการทำงานของบุคลากรในองค์กรของเรา ดังนั้นจึงอยากฝากลูกๆที่ยังอยู่ในรั้วชมพูฟ้าเหลืองหรือขอนแก่นวิทยายนแห่งนี้ว่าให้รักเคารพวัฒนธรรมองค์กรของเรา และพาองค์กรของเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าด้านใดก็ตามขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐกันพิมพ์นารากร กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศค่ะ ความประทับใจที่ในโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนี้นะคะ ก็คือเอ่อเมื่อก้าวเข้ามาก็คือความรัก รอยยิ้ม ความอบอุ่นนะคะ จากคณะครูนะคะ รวมทั้งนักเรียนนะคะ แล้วก็ ความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะฝากให้น้องๆนะคะ ในรุ่นถัดไปก็คือขอให้มีความรักความสามัคคี ความเมตตา แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็รักษาความเป็น ขอนแก่นวิทยายนนะคะ ให้มีความที่เรียกว่าสมเกียรตินะคะ สมภาคภูมินะคะ แล้วก็ หลังชีวิตการเกษียณนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ และคณะการทำงานทุกๆคนในขอนแก่นวิทยายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกนกพลแก้ววิเศษครับกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาครับ เริ่มเข้ามาทำงานตรงนี้ปีหกสิบครับ ก็ได้หลายปีหกเจ็ดปีแล้วความประทับใจ เออมาอยู่ที่นี่เป็นกันเองมากที่สุด ได้ความรู้ได้อะไรหลายอย่าง นะอาจจะมีบ้างผิดตกบ้างอะไรก็ต้องขออภัยขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณ ทุกๆอย่างที่ให้ประสบการณ์ให้ความรู้นะครับ ฝากอะไรถึงน้องๆไหม ลูกศิษย์หลายๆคน อาจจะ ยังไม่ ยังไม่เข้าใจ นะก็ขอให้ ขอให้ ปฏิบัติตามที่ ที่เราให้มานะ ครูก็ไม่ใช่ว่าเออ เสมอ ดีเสมอไป เราก็มีผิดตกบกพร่องบ้างนะเหมือนกับที่เขาบอกว่าเออ เรามีดีบ้างเลวบ้างช่างหัวเขาให้ยึดเอาส่วนดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์บ้าง ยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย นะฝากกับทุกคน นะครับ ถ้าอยู่ตรงไหนขอให้เราทำดีกับตรงนั้นไว้ ขอบคุณครับครับครับ